สวัสดีค่ะ FC เพจคุณชัยไทยบราตุงนะคะ
สวัสดีครับผมอ่ะแนะนำหน่อยชื่ออะไรครับผม
ค่ะแอดมินบีนะคะ
บีทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ค่ะ ในส่วนของงานที่บีรับผิดชอบนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการรับลูกค้านะคะ แล้วก็ดูแลในส่วนของ
อืม
เงินแม่ม่ายนะคะ
ครับ
ที่ประเทศเยอรมันนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
รับ โทรศัพท์อีก
รับโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็เป็นแอดมินเพจด้วยค่ะ
อ๋อดูแลทุกอย่างหมดเลยปวดหัวไหมวันวันหนึ่งโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ วันวันหนึ่งก็คือมีลูกค้าที่เข้ามาปรึกษาจำนวนมากค่ะ
อืมฮึอืมฮึ
ก็เข้ามาปรึกษาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง FC นะคะ ถ้ามีเรื่องที่จะปรึกษาหรือพูดคุยกับคุณชัยนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาค่ะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่แล้วเบื้องต้นก็จะมีแอดมินคอยรับเรื่อง แล้วก็จะส่งต่อให้คุณชัยพูดคุยกับลูกค้าโดยตรงค่ะ
อืมอันนี้อยากให้ FC ได้ทราบนะครับโอเคขอบคุณมากครับผ
ค่ะ ค่ะ
ม มาอีกคนหนึ่งครับมา สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะขวัญ
อ่า ชื่ออะไรครับ
ขวัญค่ะ
ขวัญทำหน้าที่อะไรครับผม
ก็หลักๆก็ทำหน้าที่ ตอนนี้ก็ทำแม่ม่ายนะคะเยอรมันออสเตรีย
อ่า ฮะ
ค่ะแล้วก็ดีว่าช่วงนี้มีพี่บีคอยช่วยนะคะเพราะว่าแม่ม่ายเยอรมันของเราคือเยอะมาก
เยอะมากใช่ไหมรอนานไหมประเทศเยอรมนีคำถามเยอะ
ค่ะเยอะมากเอกสารเยอะด้วย
รอประมาณกี่เดือนครับถึงได้เงินเนี่ย
นะคะ ถ้าเร็วสุดอาจจะอยู่ประมาณสัก3-6 เดือนนะคะแต่ว่าเอกสารต้องครบถ้วน
อ่า บางคนไม่ครบบางคนมาปุ๊บไม่มีใบมรณบัตรที่อยู่ที่เยอรมนีต้องขออีก
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะบางคนมาแบบไม่รู้เลยว่าสามีเสียที่ไหนรู้แค่ว่าเขาตายที่นู่นเนี่ยค่ะอันนี้ก็แบบเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเหมือนกันค่ะ
อ่า แต่เราก็เจอ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันใช้เวลาด้วยบางคนก็
ค่ะ
เรื่องเยอะคือบางคนก็เอกสารไม่มีสักมีแค่พาสปอร์ตอย่างเดียว
ค่ะ
ของสามีแต่เราก็เจออันนี้ของประเทศเยอรมนีใช่ไหมครับตอนนี้งานเราก็มีงานเยอะใช่ไหมครับผม
เยอะค่ะเรื่องมรดกอีกค่ะอันนี้ก็เพิ่งได้รับเอกสารจากทนายนะคะนี่ก็ต้องเดี๋ยวจะแจ้งลูกค้านะคะให้ทราบ
เราทำงานกับทีมงานทนายความที่ต่างประเทศด้วย
ใช่แล้วค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
อ่ะไปครับผม มา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ออมค่ะ
ออมฮะออมทำหน้าที่อะไรครับผม
ก็ถ้าเป็นหลักๆเลยเราก็จะดูแลในส่วนของบัญชีค่ะ
ออมเกี่ยวบัญชี
ค่ะแล้วก็ภาษีอย่างเงี้ยค่ะ
ภาษีฮะ
ค่ะแล้วก็ ปัจจุบันลูกค้าคุณชัยเพิ่มขึ้นเยอะมาก
อืม
หนูก็ได้มาช่วยดูในส่วนของเงินมรดกด้วย
ฮะ
ค่ะแล้วก็จะมีเงินบำนาญอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ มันนานก็เยอะแล้วก็ภาษีคนไทย
ใช่
ที่อยู่ต่างแดนกินไม่เรารับทำภาษีให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวต่างชาติ ก็รับทำเรามีบริษัทใช่ไหมครับออม
ใช่ค่ะเราก็มีบริษัทค่ะ ใช่ค่ะ
มีบริษัทที่รับทำด้วยให้ทางเราเพื่อให้ความสบายใจกับลูกค้าใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ฮะงานเยอะไหมตอนนี้
เยอะ
เยอะ
เยอะค่ะเยอะมากๆเลย
เยอะ
ค่ะ
เยอะมากๆเลยตั้งใจทำงานหัวหน้าเลี้ยงดีนะ กินประจำ
กางเกงเริ่ม
เริ่มหลวมแล้วใช่ไหมต้องกินต่อใช่ไหม
คับอีกแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ต่อครับผมมา
สวัสดีค่ะ
ครับ
แอดมินแต้มนะคะ
แต้มโอ้โหจอเริ่มเทิมเลยแต้มทำอะไร
ค่ะ
ใหญ่คนอื่น
<laughs> ก็ ของแต้มนะคะก็รับเรื่องต่อจาก ข้างคุณชัยแล้วก็แอดมินพี่บีค่ะ
ฮะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้ามันเยอะค่ะก็เลยต้องแบ่งกันทำหมดเลยทั้งแม่ม่ายทั้งมรดก
อืม อืม อืม
เยอรมันก็มีสวิตก็มีค่ะค่ะแล้วก็ประสานงานกับ
อืม
ทีมงานที่ต่างประเทศ
ด้วย
ใช่ค่ะ
หลายๆประเทศเรามีทีมงานทนายความมีด็อกเตอร์จบด็อกเตอร์ทนายความด้วยก็ทุกอย่างลูกค้าก็มาทุกรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แต่เป็นหลักก็คือทำพวกวีซ่าค่ะประสานงานกับลูกค้าที่ต้องการทำวีซ่าเชงเก้น
วีซ่าด้วย อ่า
นันโอ
ฮะ
ค่ะหรือว่าที่อยากกลับไทยถาวรเข้ามาด้วยวีซ่าอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้
ดอนโอวีซ่าสำหรับฝรั่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ สำหรับคนที่จะ เกี่ยวกับ มีอะไรไหมประกัน ออมทำประกันเนาะ
ออมใช่ค่ะออมทำประกัน
ออมก็มีประกันอีก
ค่ะ
ประกันสุขภาพร่างกายสำหรับฝรั่งเอ่ยประกันชีวิตเองก็ออมเป็นคนทำนะครับผม
อ๋อใช่ค่ะแล้วของเรานะคะก็มีทำสัญญาพินัยกรรม
สัญญาสามีภรรยา
ใช่ค่ะแล้วก็
พินัยกรรม
ใช่ค่ะ
เรามีทนายความไปถึงหน้าบ้านคุณเลย
ค่ะเรามีทีมงานนิติกรค่ะของบริษัทเลย
นะครับ ด้วยแล้วก็ทนายความด้วยที่ประเทศไทยต่างประเทศเรา
ใช่
มีทนายความไหม
มีค่ะ ค่ะก็พูดชื่อได้เลยใช่ไหมคะหรือว่า
สงวนสิทธิ์แล้วกัน
สงวนสิทธิ์ดีกว่าค่ะ
ฮะเพราะว่าทนายความเราเยอะมาก
ใช่
พูดไปมันครึ่งชั่วโมงยังไม่จบเพราะชื่อมันเยอะมากนะหลายๆประเทศมีประเทศเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์นะครับเบลเยียมเนเธอร์แลนด์นะครับอังกฤษแล้วก็ฮังการีก็มา
ค่ะ ค่ะ
ฮังการีนะครับเดนมาร์กแล้วก็มีสวีเดนก็มีนะครับหลายๆหลายๆขั้นที่เข้ามาทำงานกับบริษัทคุณชัยไทยบาราตุงก็เยอะนะครับชื่อมันเยอะเกือบ40-50
ฝรั่งเศส
คนประเทศไทยอีกอะมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็งานเยอะ
เยอะ ค่ะ
เราทำงานเป็นไงพอมาอยู่กับผมแล้วทำงานเป็นไงบ้าง
เขาเรียกว่าเป็นทำงานเป็นยังไงเป็นระบบแล้วก็ขั้นตอนที่อยากให้ทางลูกค้าเข้าใจว่าบางอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอย ค่ะ
ลูกค้าบางคนจะเอาจ่ายวันนี้พรุ่งนี้ต้องได้
ใช่ค่ะ ก็อยากให้เข้าใจด้วยค่ะเพราะบางครั้งก็คือมันมีการตรวจสอบระยะ เวลาให้ลูกค้ารอด้วยค่ะเราก็จะพยายามแจ้งเข้าไปในไลน์ให้ลูกค้าเข้าใจ
สัญญาสามีภรรยาเนี่ยกับพินัยกรรมเนี่ยและทนายความไปถึงบ้านนะ ที่ประเทศไทยเนาะ
ค่ะ ที่ประเทศไทยค่ะ
ฮะส่งไปถึงบ้านเลยอันนี้เราก็มีทีมงานที่นั่น เกี่ยวกับเขียนจดหมายนะต่างๆเราก็รับทำกับแปลเอกสารเราก็รับทำเรา มีบริษัทที่ร่วมกับเราด้วยกันที่แปลเอกสารด้วยกันเราสามารถทำให้ได้ไม่ต้องผ่านแล้วผ่านเราจบเลยที่บริษัทคุณชัยไทยประตรงเดียวนะครับผมโอเคปิดเร็ว
ค่ะ ก็ขอขอบคุณเจ้าตี่ฮับชมฮับฟังแล้วก็ติดตามคุณชัยต่อไปนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณเจ้า